สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่อง แอ๋ว ชาแนล มื้อนี้ก็มีแนวทางดาวโจนส์เนาะจ้ะดาวโจนส์ วี ไอ พี มาฝากพี่ฝากน้องเนาะเป็นของวันที่ ยี่สิบห้าเนาะจ้ะเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ๊ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะจ๊ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาขอบพระคุณหลายๆเนาะจ๊ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบสี่เนาะจ๊ะดาวโจนส์แอดให้เด่นหก หก หนึ่งเนาะหกกับหนึ่งฟันหนึ่งรูดวิ่งหนึ่งผลที่ออกเนาะจ๊ะแปดสามสาม สามสี่เนาะจ๊ะ คลิปนี้ก็รุดเนาะจ๊ะพี่น้องจ้ารุดเนาะเขาแต่เลขกำลังวันตัวเดียวเนาะจ๊ะเนาะ เลขกำลังวันตัวเดียว ก็รุดเนาะจ๊ะคลิปนี้ก็ รุดแบบบ่มีอันนั้นเลยเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า มีสามตัวเดียวจ้ะพี่น้อง รุดแบบบ่มีเหยื่อใยเลยเนาะจ้ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะก็มีเขามีรุดเนาะมือเขามือรุดเนาะจ้ะก็โปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า มีแนวทางกับเสียกมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องอาจจะมีเขาบางรุดบางก็ขอโทษนะจ้า เดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้า ดาวโจนส์วันที่ยี่สิบห้า แอดเป็นเขียนไว้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะจ้ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เนาะ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อนี้ก็ยังจะให้เป็นเด่นหกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ จะมาหรือบ่มาแอดก็บ่สามารถรู้ได้เนาะจ้ะเนาะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะ ฟัน ฟันหก รูดวิ่ง สามกับหกเนาะ ส่วนตัวเด่นหกเด่นหกก็จะให้เป็นหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด สามก็จะเป็นสามศูนย์ สามห้า สามเก้าสามสอง สามเก้าสามสองเนาะชุดกัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ส่วนส่วนเลขกำลังวันเนาะเลขกำลังวันก็จะให้แปด ห้า หกศูนย์ จะผู้ใดมักก็มาจับในตารางวันก็ได้เนาะจ้ะถ้ามีตัวถูกอกถูกใจหรือว่าจะเอาตัวเด่นมาจับใส่ก็ได้เนาะจ้ะก็แล้วแต่ความมักความชอบเนาะจ้ะ เบิ่งพิจารณาเนาะจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ลองหยิบความจับไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะ ตัวเด่นหกสามฟันหกรูดวิ่งสามหก หกหนึ่งหกสองหกสามหกเจ็ดสามศูนย์สามห้าสามเก้าสามสอง ตัวเด่นตัวเด่นก็จะเป็นเด่นหกเด่นสามเนาะแล้วก็ชุดกันหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เลขกำลังวัน เลขกำลังวันก็มีแปดมีห้ามีหกมีศูนย์นะจ๊ะเนาะนี่ก็เป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี มีตัวมักตัวชอบก็จดไว้นะจ๊ะแคปไว้บ่มักกะผ่านเนาะจ๊ะเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เดี๋ยวจะเน้น ให้เนาะจ๊ะเนาะก็จะเป็นหกหนึ่ง สามเก้า หกหนึ่งสามศูนย์สามเก้าหกสาม หนึ่งสี่ ถ้ามักก็ตามเนาะจ๊ะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแอดกับ สุดท้ายก็ขอบพระคุณเนาะจ๊ะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนเนาะจ๊ะก่อนสิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะมีแนวทางดีๆก็สิมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ๊ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะ